แม่น้ำเจ้าพระยาบริเวณท่าเรือ นี่นะครับท่าเรือวัดโพธิ์นะครับวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ฝั่งตรงข้ามนู้นจะเป็นวัดอรุณนะครับพระปรางวัดอรุณที่เห็นนะครับ ยามค่ำคืนสวยมากครับ ให้ชมบรรยากาศครับ มีจังหวะเรือลากจูงครับครับเรือลากจูงผ่านหน้า วัด อรุณนะครับดูครับยาวเลยครับลากยาวเลยนะครับ มาโน่นอีกเป็นแถวเรือ นักท่องเที่ยวจอดชมวิวนะครับ บรรยากาศสวยงามครับนี่ครับ เป็นท่าท่าเรือหน้าวัดโพธิ์นะครับนี่ครับ มีที่สร้างเสร็จแล้วก็มียังมี ก่อสร้างก็มีนะครับนี่ครับ สวยงามมากใครไม่เคยมาตรงจุดนี้ลองลองเข้ามาเที่ยวครับนี่ครับ จะมีที่บริเวณฟ้างๆนะครับ เป็นท่าเรือนะครับ หน้าวัด หน้าวัดโพ จะซอยอยู่ฝั่งตรงข้ามประมาณ โรงเรียนตั้งตรงจิตนะครับเข้ามาในซอยนะครับ นี่ครับ นะครับ ด้านหน้านะเข้ามาจากทางด้านหน้านะซอยตรงเนี้ย ทะลุเข้ามาไม่ไกลครับนิดเดียวครับ บรรยากาศสวยงามมากยามค่ำคืน มีคนเข้ามาถ่ายรูปกันเยอะนะครับตอนกลางคืนนะครับ กลางวันก็เข้ามาถ่ายได้แต่ว่ามันก็จะได้ภาพอีกมุมมอง อีกอย่างหนึ่งนะครับไม่เหมือนตอนกลางคืนแสงสีระยิบระยับสวยงาม ช่วงนี้น้ำขึ้น น้ำใสนะครับแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงนี้ นะครับ ตอนกลางคืนก็จะมี บรรดาเรือนะครับนะครับเรือ ลาก จูง จะเป็นเรือลากทรายบ้างลากสินค้าบ้าง นะครับ อันนี้ยังล่องกลับเลยนะครับล่องกลับเนี่ยมา มี นะครับเรือพ่วงเปล่าๆนะครับเรือพ่วงเปล่าก็จะลอยลอยสูงจากน้ำขึ้นมานะครับถ้าเป็นช่วง ขาล่องไปนี่ก็จะแปะแปะน้ำเลยครับ พ่วงที่มันบรรทุกนะครับ สวยงามครับ บรรยากาศวัดอรุณ หรือว่าวัดแจ้งนะครับวัดอรุณราชวนาราม ก็จะเปิดไฟแบบนี้ทั้งคืนเลยนะครับ นักท่องเที่ยวมาก็จะต้องมาเช็คอินกันบริเวณแถวนี้เนี่ย ที่เป็นแถวนะที่ถ่ายรูปกันเป็นแถวสำเนียงต่างชาติทั้งนั้นนั่นเป็นคนจีน ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่พักเป็นคาเฟ่ตรงเนี้ยสูงฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามพระปรางวัดอรุณนะครับเป็นจุดเช็คอินที่สวยงาม เรือโดยสารก็ยังวิ่งอยู่นะครับ สี่ทุ่มฟ้า เรือเรือลากจูงผ่านไปตัวตัวลากนะครับตัวหัวหัวแม่ตัวลากวิ่งไปโน่นแล้วครับนี่ครับ เนี่ยอันนี้จะเป็น เรือเปล่านะ เรือเรือบรรทุกบรรทุกสินค้าที่เอาไปลงแล้วนะครับ เรือพ่วง บรรยากาศสวยงามครับ ตรงนู้นจะไปตรงนี้ วัดกัลยานะครับ ตรงนี้วัดกัลยานะครับ ไปโน้นก็ ซันตาครูซแล้วก็ไป วัดประยูรเจดีย์ขาวๆนะครับแล้วก็ไปทางโน้นสะพานพุทธ สวยงามมากบรรยากาศ ยามค่ำคืนนำมาให้ชมครับ ช่วงนี้จะเป็นกำลังก่อสร้าง ถ้าลงไปถ่ายด้านล่างก็จะสวยกว่านี้ นี่ครับบรรดานักท่องเที่ยวเยอะนะครับ
ลงแนวนอนลงแนวนอน รอเรือรอเรือ เรือขยะดีกว่า
ให้ชมบรรยากาศทางนี้ แสงน้ำสะท้อน จากพระปรางเจดีย์ลงมาสวยงามมาก ใครสนใจก็มาเที่ยวชมได้นะครับ